นั่นนั่นน้อยๆนั่นนั่นน้อยๆสิเล่นไต่หาเขา <laughs> สิไปตักใต้ผู้บ่าวติ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
คือยางเร็วแท้ตกแตกตกแตกตกแตกเลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากไปส่งพี่นโมมาแล้วนะคะ กับพี่อรไทยนะคะบอกล้าเข้าไปข้างในค่ะ เพราะว่าสั่งง่าเพิ่นหลาย รถก็เยอะนะคะ เราก็มาเดินโชว์ความสวยอยู่ข้างนอกนะคะ โอ้เขาขามเลยวะ สายปาดสายปาดเข้าไปไม่ได้ค่ะ เอามาเดินโชว์ข้างทางนี่ล่ะเพิ่นขี่รถผ่านเพิ่นกะสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพิ่นนะ
อาติรัตหนาดังอยู่ข้างทางนี่ละ แม่กำลังเขา
เมื่อกี้นะคะก็มี คนมาถ่ายด้วยนะคะ เฟียเขาบักคัก ผู้สาวมาถ่ายน้ำเต ตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ เพราะว่าเขาจะมีแสงสีเสียง ทุ่ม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 ชมฟรีนะคะ ตลอดงานนะคะ จิงนิดจิงนิดจิงนิดจิต เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮึดฮึดฮึด รถเด้อรถเพิ่นมาเร็ว เฮ้เฮ้เฮ้ อีหลาอยากขี่รถติ ฮะ โอ้ผุ่นเห็นบ่ผู้บ่าวกำลังสิลงรถผุ่น ผุ่นผู้บ่าวกำลังลงรถผู้บ่าวกำลังลงรถ ให้ผู้บ่าวไปก่อน รถคูโช ไปเที่ยวเหรอจ้าเขาว่า
ตามครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพระเอกเพิ่นกำลังลงรถ ลบรถนี่
คนหลายผู้จัด
ออกมาพี่ว่าพ่อเต็มเพิ่นที่เขานั้น ลบไปเพิ่นที่เขานั้น นั่นนั่นนั่นน้อยๆนั่นนั่นน้อยๆสิเล่นไต่หาเขา <laughs> สิไปตักใต้ผู้บ่าวติ <laughs> กระแตแวดเอ้ย สายปาดสายปาด
โอ้พาลงไปข้างซ้ายนะ
มาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้รถเพิ่น รถหลายรถหลาย เนี่ย <laughs>
ไป
มาอย่าไปยืนกลางทางเพิ่น นั่นนั่นสิไปใส่นั่น
แกสร้างมาทางเก่าสิลูก
ตึงจึงตึงจึง ตึงจึงตึงจึง บนสูงบนสูง บนสูงบนสูง เจาะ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 เฮ้ยเฮ้ยกระโดดเลย ไปเลยขึ้นรถน้ำพอเติงเลยนี่ โอ้ยเขาปลาอีกแล้ว
ว่าจะได้ไหน
แล้วเป็นหยังคือจังเขาตะปาเถอะเดี๋ยวนี้ <laughs> แวะตะปาเลยว่ะ แวะชมสวนดอกไม้ติ นี่ไปซ้อยนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นตากเขา
ตาเขา
เพิ่นเอาเขามาลงกองบักใหญ่เลย
เราเรียกได้ไหมล่ะ ไอ้ต้อยคนเราก็จะตะลุเงี้ยนี่โค้ง
ไปหอมเขาไม่เขาสละ โอ้คำเลยยังเดือดแห้งอยู่เนี่ย ชึบชึบชึบแล้วปาดหน้าปาดหลังอยู่
ปาดยังเขา
เฮ็ดหยังเบรกเฮ็ดหยัง บัดสิเบรกก็เบรกซื่อๆ พูด <laughs> วันนี้ไม่เข้าจองถนนเส้นนี้ <laughs> เพราะว่าเขาไปอยู่ข้างในหมดแล้ว <laughs> เสียงกระดิ่งแม่ดังกล่องกลางว่านเนื้อ เสียงดังมวนคัก โอ้ยเนาะ แสบเฮียนผู้อื่น เฮียนเจ้าของบ่ปานใด มามามา เอาไว้เพิ่นแน่มองได้กะตะเวะมองได้กะตะเวะ <laughs> สาวโบแดง จักจึกจักจึกจึงจึง จึงจึงเฮ้ยผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากตีอยากคั่น ผู้ใดก็อยากกอดติละ น้อยแน่นใน
โอ้ยว่ากันยังไงไว้
ฝ่าวคัก เมื่อยบ่ หือเมื่อยบ่ โอ้บ่เมื่อยบ่เมื่อย เอิ้นเขาดันไว้เขาบ่ให้ปาดตัดหน้าเขานั่น จุ๊บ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  จุ๊บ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  กระเตยไว้กระเตยไว้กระเตยไว้ฮัดฮัดฮัด
เออไปยัง
ดีดเนาะดีด เพิ่นเพิ่น
เอาไปข้าวเดียวล่ะคนถ่ายรูปหลายเลยบ่กล้าย่างออกไปทางในหลายกี่เมาหลายโทษยันเมียมัน
ติงนิ่งติง ไปบ่ได้
น้ำลำไยหลายเนาะ
ไปหลายไปบ่ได้เข้าไปข้างในหลายกว่านั้นบ่ได้ บ่ได้ออกมาง่าย กันเข้าไปข้างในนั่น ย่ามค่ำนี่คนลอยลอย รถกำลังมาเลยวุ่นวันวุ่นวัน
มองยางยางได้อยู่แต่ว่าคน เรามาอยากถ่ายกับช้างน้อยนี่แหละ เอาเขาไปส่งน้ำโมอยู่หม่องกูแหล้วมองเขา
ย่างไปส่งพี่นโมกับอัน
มองเขาพากันไปถือบอล
พี่อรไทย
มองเขาเขียวควันเขียว
อย่าเป่าเด้อ ให้ฝากบุญแน่จ้ะ
ยังก็ ไปแย่งไปเลยเนาะ
มืออื่นพี่ปีไปบ่ใส่บ่เจยดอกแยงนั่น คุ้มตะผา เขาบ่ได้บอกให้ใส่แยงได้ล่ะสร้างหน่อยเขาให้สร้างใหญ่ใส่ได้ล่ะ
อัน
ไปย่างไป
บาทสองบาทก็บ่ว่ากันเด้อบ่ได้ว่ากันเท่าใดก็สร้างบุญคือเก่า
โอ้ยละเบิ่ง มือใดบัดนี้ เก็บมือใด
ก็สิเจ็บไปมื้อนี้ล่ะสิฮะ ได้เท่าใดก็สิให้เอาเป๋ามันเอาไปหาแจกอยู่ทางพุ่นกับหมู่เขาอีเย็น
ป๊าดมาหันโชว์หน้ากล่องเลยวะเขาแหม
ร้านใด
เออ
มาฝากไว้บ้านพี่มิ่งอีกแล้ว
อืม
ลูกกำลัง แต่อย่างนั้นนั่งสมไปหาบ่หันเจาะขาคุ้มว่าขาคุ้มเจาะจะอันเดียวพ่อได้สอดสายประโคน
ราคาที่รถ ราคาอันนี้ราคาที่รถ
บ่ยังดอกซ่อมอันฝึกสร้างไว้พอมันใหญ่แล้ว
อันนี้ เจาะเลยเจาะแล้วเราก็หยิบเอา
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ